รู้ จะยกให้เอาไหมไม่อยากแต่งอ่ะ
ง่อยนี่ยังไม่เจียมอีก
ก็ไม่อยากแต่ง
เดี๋ยวมีปัญหาจนได้
ไหน
มองบ่อยไล่คนเนี้ย
ใคร
เนี่ย ไอ้หน้าลิงเนี่ย
เห็น ทำไมลูกตาดำก็เยอะจัง
เขาใส่แว่นอยู่
เอาเหรอ
เดี๋ยวเห็นไหมเมียเราอัศนัย3 คนเลยข้างนน
โอ้โหเยอะจัด ไหวเปล่าไม่ไหวบอกเลยนะกดกิ่งเลยเดี๋ยวมาช่วย
พี่ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวจะเข้าไปหาก่อนแล้วไงคอยดึงคอยห้ามไม่หน่อยนะคอยจะแย่งกันตลอด
แต่งงานเลยดูสิ
ตกลง
เจ้าพี่นะเจ้าพี่
อยากแต่งเถอะ
ทำไมทำแบบนี้
ไม่อยากแต่งอะสิ
ไม่ได้ดึงนะ ไม่ได้ดึงนะ
ดึงไม่หน่อย
เอา
ติดตลอดเลย
ฮะ
ทำไงเนี่ยเดินก็ติด
วิ่งวิ่ง
วิ่งเลยเหรอ วิ่งเข้าข้างใน
โดนเยอะเลยนะ
เหรอ ไม่อยู่ที่ไปแล้ว ฮึบ จ้า
มาจนได้
โหเป็นไงล่ะ แตกหึ่มเลย แล้วต้องไปง้อทีละคน ต้องคุยให้เข้าใจ
เจ้าพี่
ว่าไงดานี
ทำไมถึงทำแบบนี้
เริ่มไรแล้ว
ไหนบอกว่ารักผมฉันเป็นแค่คนเดียวไง แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใคร
ฮะ ก็ผู้หญิงสองคน ก็เดี๋ยวก็รู้นะใจเย็นก่อนดานี
นี่ผมฉันถามจริงๆเถอะ
จะได้แต่งงานกันอยู่แล้วจะ
สามคนเนี่ยไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ไปไกลๆผมฉันเลย
ใจลม
ลีลาเยอะ
ฉุนเฉียวจัง คุยกับคนอื่นไม่ได้
ไม่อยากแต่งเลย
ไปเถอะ
ทางไหนก็มองไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆเหรอเพคะ
อ้าวเดี๋ยวนี้เองใส่สีแดงซะด้วย
สีแดงไงเหรอเพคะ
ไม่ใช่ ดูหรือว่าเสื้อแดง
งานเข้าแล้ว
นี่ที่พามานี่รู้หรือเปล่าจะพามาแต่งงานเนี่ย
มาแต่งงานหม่อมฉันก็แต่งงานกับพระองค์ไม่ได้หรอกเพคะเพราะว่าหม่อมฉันน่ะมีคนรักอยู่แล้ว
ใช่ ฮะ
มีคนรักแล้วเพคะ
มีคนรักอยู่แล้ว อย่าบอกนะว่าจะใช้ทั้งชีวิตอยู่กับไอ้บุญนำเด็กวัดอะนะ
พระองค์รู้ได้ไงล่ะเพคะ
เคยดูคณะอื่นเขาเล่น
ผมฉันไม่แต่งเพคะ
จริงใช่ไหม นั่นไงเห็นไหม ว่าแล้ว ไม่แต่งใช่ไหม
ไม่แต่งเพคะ
แล้วแต่
เอาที่สบายใจเลย
กับเจ้าไม่อยากจะแต่ง
มาทำไมเนี่ย บอกว่าไม่แต่งไม่แต่งไงเล่า
นี่แกฉี่บ้างไหมเนี่ย
ตอนนี้จะต่อยเลย พูดมาก
นี่ จะพามาแต่งงานเนี่ย
ไม่แต่ง
ฮะ
ไม่แต่ง
ทำไมไม่แต่ง แต่งเธอ
บอกว่าไม่แต่งไง ถึงจะแต่งกับพี่กฤษณะไปเลย
นี่ นายนู่นนี่หนาหนันอะไรเนี่ยสี่คนยังไม่แต่งอ่ะ
ไม่แต่ง
ไปแต่งกับโจร
เออไปเลย
คิดได้ไง นู่นก็เอาใจยากจังนี่จะแต่งกับเด็กวัด นู่นจะแต่งกับโจร พวกเธอคอยดูนะถ้าบุญนำกับโจรกฤษณะตายขึ้นมาดูซิว่าพวกเธอ จะไปรักใคร
ไปเลย
ทำอะไรพี่บุญนำเลยไหมคะ
เดินไปสามัคคีเลยใครจะแต่งด้วย
โอ้โห
แค่ท่าเดินก็ไม่น่าครบแล้ว
งั้น ยังไงพี่ก็ไม่แต่งนะ
ไม่จริงไม่แต่งหรอก
จะพี่นะจะพี่พี่บุญนำไม่แต่งก็
กระท
ทำกันได้
ไม่รู้
งของพี่ เดี๋ยวนี้ไม่มี เจ้า แล้ว รักบอยยิ่งดูสิ้นแวว รักลาจากแล้ว มาลา หากเจ้าสูญสิ้นไรที่อยู่กินโดนเขาทำร้ายกลับเถิดน้องไม่ต้อง อาย เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึง กัน อ๋อแล้วโห
มึงเลี้ยงวัวด้วยเหรอเนี่ย
นี่เสียงวัวอันนี้ลูกวัวใช่ไหม
วัว
พี่บุญนำ
เออ มอ
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ยอะไรจ๊ะ
เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะจ้ะฉันรู้ว่าพี่มาช่วยฉันไม่ต้องการให้ฉันแต่งงานใช่ไหมล่ะงั้นเรารีบไปกันเถอะจ้ะ
เดี๋ยวก่อนโอ้โหพูดมาเป็นหัวดับตับไม่เชียวพี่ไม่รู้เลยว่ามันเรื่องอะไรกันฮะ
ฉันถูกเจ้าจับตัวมาฉันต้องมาแต่งงานฉันไม่อยากแต่งนะ
ฮะเพลงปะ รู้สึกตกใจ เล็กน้อยถึงปานกลาง เธอ ถูกอัศนัยจับตัวมาเหรอจ๊ะ
ถูกจับตัวมานะสิจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงนะ พี่ จะช่วยเธอเอง ออกมาจากแผ่นดินนี้ เรา จะไปเริ่มต้นใหม่ ที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนจ๊ะ
ที่หงสาวดี เพราะพี่ คือจะดูด
แต่เดท
เธอ
จ้ะ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
จ้ะ
พี่จะรีบไปแล้วรีบกลับมา เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้า
ไหน
จะเผา เมืองแปร
เรื่องไหนเนี่ย
ให้มัน วอดวาย บางระจันวั จันบางละจันมิอาจยืนอยู่ทุกวันเพ็ญเดือนสองบางละจันบางละจันบางละจันมิอาจยืนอยู่ทุกวันเพ็ญเดือนสอง
โอ้มันโดนจริงอ่ะ
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่ว่า เราสองคนไปเปิดดนตรีกันดีกว่าป่ะ
พี่ไปบางระจันน่ะ
ไปบางโพไง
จ้ะ
ไม่ต้องห่วงอยู่เงี้ย
ไป ไม่เอาฉันไปด้วยเหรอ
ไป อยู่งี้เดี๋ยวพี่มา รอสักครู่นึงเดี๋ยวพี่มา
เออ
รองี้นะรองี้นะ
จ้ะ
จ้า ดีใจด้วยนะ เหมาะกันดีอ่ะ
ต้องรักสิ
เออเข้ากันได้
ไปแล้ว
โอ้ และไอ้นะกูหายไปไหนวะเนี่ย ตาย
ลมพัดตึง ตึง ตึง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 จากกูกระเด็นสู่เมืองเลยยังจำคำที่ไพเอ่ยว่า ลือกัน ลมพัดตึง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  เอ้ยมึงยังตายได้ไหมเนี่ย ออกวันนี้ดีกว่า ดูคนนี้ แหมหล่อจริงเลย แหม หล่อหล่อหล่อ โถเอ้ยไปซะแล้วเต๋า โชคดีเพื่อน เอ้า ปานัน โอ้โห ปานัน สันนิบาตกินไง
เหลืออื่น
สะอื้น
ช่วยด้วยอ่ะ
เฮ้ยโอ้
ไอ้
ไม่ต้องลากยาว เดี๋ยวเป็นเหี้ย มันเดี๋ยวมีหังอ่ะ
ช่วยด้วยอ่ะ
มันเป็นไงบอกง้อมาเนี่ยโอ้โห
ไอ้ไรเหรอไอ้ไรที่มันเป็นก้อยอ่ะ
เฮ้ย
มันเป็นก้อยอ่ะ โดนโดนอ่ะ
อย่างเงี้ยเลย
ใช่ มันจับตัวหนังมานะจ๊ะให้หนังแต่งงานนะ
โอ้ จริงอ่ะ
จริงนะ
โอ้ยอมไม่ไล่ยอมไม่ไล่แล้วโอ้โห
ไม่ไร ไปจากกลางบังเลยอ่ะ
จงจากกรรมที่โอ้มึงจะให้หนังมาแต่งงาน
ใช่ ใช่
ยอมได้ไงอ่ะ หนังก็ต้องแต่งกับนะอย่างนี้นาวเอาไว้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่จะตามไปลากคอมันแล้ว
ไปฆ่ามันเลย
ต้องฆ่าต้องฆ่า นะกับนายเนี่ยอยู่ร่วมกันไม่ได้มันต้องแยกกันอยู่ แยกกันขักเลยแยกกันขักเลย
แยก
เออแยกกันขักเลย
โชคดี
รอนี่เดี๋ยวพี่มา
โชคดีนะ
ลงปัน ลงเหลา
มึงจะไปถูกไหมล่ะ
ลองลอยถอยถอยถอยหนีสี่ปัดเงา ลิงชิงหวี
มีลิง
ชิงชิงเห่า
ลิงบ้ามึงเห่าอะไรเหรอ
เห่าเห่าเห่า เห่าเห่า
ห้องห้อง
นั่นไงลิงเห่าได้มึงยังหองได้เลยอ่ะ อ๋อเก่งมากไปส่งไปส่ง
นักเรียนโอ้โห ไปแล้ว
แต่ละคนแต่ละคน
จะมาได้ไหมเนี่ย
ยิ่งกว่าพี่อีกมั้งเนี่ย
ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลย ไหนไปชักอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ลง
มาดีๆหน่อยนะ
ลง
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานผมไปเที่ยวตาข้ามเมื่อวานผมไปเที่ยวตาข้ามสาวๆมาถามบอกสอนรามใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ขยันเต้นนะพวกมึง
เมื่อวานผมไปเที่ยวตาข้าม
นี่ดีกีตาร์ด้วย อ้าว น้อยชักนะเนี่ย
ไม่ข้ามซะแล้ว ไหนสะพานขาด
ติ ขยันเต้นจริงนะ
ยังไงแน่เลยไปคะ
นี่
นี่เดี๋ยวคุณเข้าไปคนนี้มาเนี่ยอะไรเนี่ยผมฉันงงไปหมดแล้วไหมคะ
เจ้าพี่ นั่นน่ะสิไปคะ
งงเหรอ
งงสิ
นี่จะบอกให้รู้เลยนะ ทั้งบุญนำและโจรกฤษณะเนี่ยเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
เป็นคนคนเดียวกันโอ้ยหม่อมฉันไม่เชื่อหรอกเพคะโกหกหรือเปล่าคนคนเดียวจะมีสามร่างไม่จริงหรอก
ได้แล้ว ก็ที่เป็นได้ทั้งสามร่างเนี่ยเพราะว่าเราอัศนัยได้แหวนมาจากพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเอาไว้ถ้าอยากจะเป็นเจ้าแต่ว่าต้องอยู่ในร่างง่อยอย่าสวมนิ้วชี้ถ้าจะเป็นบุญนำเด็กว่าต้องสวมนิ้วก้อยแต่ถ้าจะเป็นขุนโจรกฤษณะเนี่ยต้องสวมนิ้วนาง
โอ้ยหม่อมฉันไม่เชื่อหรอกเพคะยังไงก็ไม่เชื่ออยู่ดี
เป็นไปไม่ได้เหรอเพคะเจ้าพี่ หม่อมฉันก็ไม่เชื่อไปคะ
ใช่
เดี๋ยวปรบมือสามครั้งเนี่ยจะออกมาทั้งขุนโจรกฤษณะแล้วก็บุญนำเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ลองปรบมือสิเพคะจะเชื่อได้หรือเปล่า
คอยดูนะ
โอ้
แกะให้หน่อย
จะครบสามไหมเนี่ย
สามรู้แล้ว
ไหนนะผมฉันยังไม่เห็นมีใครเลยโกหกนะเนี่ย ไหนนะเพคะไม่เห็นจะมีอะไรเลย โกหกหรือเปล่า อ้าวพี่มะนาว
มาแล้ว
จริงๆด้วย ตายแล้ว
เห็นไหม
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้
น่าอิจฉาสองคู่นี่นะ
เป็นเลิก
ดูคู่เราสิเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ปกติดี
ยืนบิดแบบนี้ด้วยนะปกติดี เจ้าพี่ผมฉันอายเขาแย่เลยเดินคู่ไปด้วยเนี่ย
นี่ ได้ อยากให้หายเป็นง่อยใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
อยากให้หายเป็นง่อยนี่
สาย
ต้อง ถอดแหวนออก
ถอดแหวนออก
ใช่
ทำได้หรือไหมคะเจ้าพี่
ทำได้สิแต่ว่าเราจะฝากแหวนไว้ที่ใครพอแหวนหายนี่ยุ่งเลย
อ้าว ก็นั่นน่ะสิไหมคะ
นน
หนุน ขนุนมานี่หน่อย มันว่างแล้วมันหลับ ฝากแหวนหน่อย
นะครับ
ใส่ไปด้วย
ฮะ
อย่าให้ของขวัญ
ให้ใส่ด้วยเหรอของขวัญเหรอ
พูดไปเล่น
ในเรื่องในเรื่อง
เอาเลย แล้วแต่
โอ้
เป็นไง
ยาคีจับเลย
ราศี โอ้โห นี่มันเข้ากันนี่นะ
เข้าเลยอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้มันลอกเนี่ย
ก็
ของจริงหรือของปลอมเนี่ย
มันเป็นทองชุบทองคำขาว
เนี่ยนะ
อืม
เฮ้ย
ตอนมีข้าวนี้อีกข้างหนึ่งแจ่มเลยนะ
เออ
ได้แหวนเพชรเลยอ่ะ
อ่ะก็ได้สิ
ทำไมดวงดีจัง
ฮะ
อยู่มาไม่เคยได้อะไรเลย
เย้ยเลยเย้ยไปเลยไหนนิ้วไหนใส่นิ้วไหน
ก็
แล้วใส่สวยซะด้วยอ่ะ
นาน นานๆกูจะได้ทีไง
ใส่แล้วรูปร่างดีเลย
ฮะ
รูปร่างดี
ก็รู้แล้วไง
เป็นแหวนพระเอก
ฮะ
เป็นแหวนพระเอก
ก็ใช่ไง
ลุกมาดูใกล้ๆดูใกล้
พอดีวันนี้เป็นวันเกิดกูพอ้ดี
โอ ย อันนี้ วันนี้วัน
พอดีวันนี้เป็นวันเกิดของ ครูพอดีอ่ะ
วันเกิดวันช้าตะใช่ป่ะแล้วมรณะวันไหน
ไม่มรณะ รอแก่ๆก่อน
นี่ มันเดินมาข้างล่างเนี่ยคนมองไม่เห็น
เดินไปข้างล่างเลย เปลี่ยนไปนะ
แต่ทำไมมันดูลงยากจังเลยวะ
ก็ก้าวลงมาขึ้นยังขึ้นได้เลย นั่นน่ะ
เล็ก
เป็นไร
เล็ก
ไม่อ่ะ
กูไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
นี่พระเอกเขาเป็นง่อย
หา
พระเอกเขาเป็นง่อย
พระเหล็กเป็นง่อย
แต่มึงเป็นแล้วเนี่ย
แล้วทำไมกูต้องมาเป็นง่อยกับเขาด้วย
ก็ใส่แหวนก็เป็นแล้ว
เป็นง่อยก็สวยสวย
ทำไมต้องมาเป็นง่อยก็ไม่รู้
โอ้โหเดี๋ยวใส่
น่าสงสารจัง เอาเปลี่ยนได้เปลี่ยนก็ได้
ฮะ
เปลี่ยนนิ้วไปเลย
เปลี่ยนนิ้วได้เลยเหรอ
เออครับ
เอานิ้วชี้มาไว้ตรงนิ้วนาง
อืมทำได้ไหมล่ะ
โน่นรับรางวัลก่อน
นู่นรับรางวัล
เดินไหวไหมเนี่ย โอ้เดินคงเดินลำบากอ่ะ เฮ้ยช้าแล้วพี่เขากลับเลย โอ้โหสักทั้งตัว
กูจะเป็นเยอะไปเปล่าวะ
รับรางวัลขอบคุณครับ นั่งสวยๆนั่งลง นั่งได้ดีนั่ง โอ้โหจะนั่งได้เนาะ
นี่ครับ สวัสดีครับ โอ้ยน้องน้องจริง
มาเดินกลับมานี่ นี่เดินมานี่มานี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้โห
โอ้โห ทะลุเป้าด้วย
ขอบคุณครับ
นี่เขามาลุมตบใช่ไหมเนี่ย
นี่เขารอฉากนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เอาเหรอ
ตอนดีๆไม่ให้ ขอบคุณครับ ไม่ใส่รองเท้ากันด้วย ขอบคุณครับ
แล้วฝั่งนี้รอด้วยนะ
ขอบคุณครับ
เอาเขากลับเลย
ขอบคุณครับจะไปไหนล่ะ ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับ
ถัดไปอีกคนนึง
นี่ฮะ
ไม่ต้องลุกแล้วคลานไปเลย
พี่ก็ไปรอในโบสถ์เลย ก็ลุกมาจากที่เดียวกัน ทำไมไม่มายืนนี่
เขาอยาก
มันเป็นยังไงกัน
เดินไปสิเดินไปเดินไป
เดี๋ยวก็เจอคนไปรอในโบสถ์จริงๆว่ะ รอเป็นกลุ่มเลยนะในโบสถ์เนี่ยมา
ไม่ว่าง ครับ ครับผม ขอให้ผมแข็งแรง
เป๊ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีฝั่งโน้นอีกจะเคือง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สงสัยจะลุกมาให้5,000เนี่ย
ก็พอจะก้อมแก้มเดินไปได้ ไม่ขออนุญาตไม่
โอ้โหโอ้โห
ไปง่อยได้ไหม ครับ
ใช่
ก็ถอดแหวนเนี่ย
ถอดแหวนเลยเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนนิ้ว ของวางก็ได้ไม่ต้องถือแล้ว
ไม่ได้ขโมยเยอะ
ไม่มีขโมยไม่มี ถอดแหวนแล้วเปลี่ยนนิ้ว
ก็ต้องถอกออกเหรอ
เราต้องถอดออกสิ
ถอดแหวน ถอดได้ไหมน่ะ
ก็กำลังถอก
กำลังถอด
ถอก
เอ๊ะ ถอด
ก็กูก็ถอกอยู่เนี่ย
ถอดแหวน
ก็ถอกแหวนไง
พูดจา
กูผิดตรงไหน
มึงออกเสียงไม่ชัดอ่ะ
แล้วกูเป็นอย่างนี้มึงให้กูกูยังไง
เข้าใจเข้าใจ
ถอกก็ถูกแล้ว
เน้นคำดิถอดก็ถอด
โอ้ยถอกครั้งแรกเจ็บนะเนี่ย
ถอด
ไม่เคยใส่แหวน
แหวนเพิ่งใส่ไง
นิ้วชี้เลย
นิ้วใหญ่นะ
ออกไหม
ออกไหม
เฮ้ย
ใช้ได้
มันหายแล้วนี่หว่า
เฮ้ยโอ้โห
ถอดได้แล้วเหรอ
แหวนนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะเนี่ย
ของดี
ถ้าเกิดใส่นิ้วชี้แล้วจะเป็นง่อยได้เหรอ ถ้าเกิดใส่นิ้วอื่นจะเป็นอะไรอะ
ก็เป็นบุญนำกับกฤษณะไง
ตายจะมั้งกู อะไรก็ไม่รู้
ไม่ตายหรอกอ้วนขนาดนี้ กี่เดือนแล้วล่ะ
ของงอนคน อายเขาไหมเนี่ย เมื่อก่อนผอมก็หาว่ากูติดยา พออ้วนแล้วก็ทักว่าอ้วน แม่งเยียบไปเลยเดือนนึง
มีมาขับหน้าเลยเหรอ ใครอ่ะ
พูดกินด้วย
ก่อนอื่นนั้น สายันขอกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
เฮ้ย
อันนั้นมันจะลาแล้ว
ยัง
เพื่อตอนเลิกจะได้ไม่ต้องลา สายันขอกราบขอบพระคุณมากที่ยังอยู่เป็นบางส่วน
อีกส่วนไปไหนอ่ะ
หนีฝนหนีลม
มันเลย
ขอขอบคุณมากที่ยังนั่งเชียร์นั่งชมสายันสัญญา ในวันนี้ แม้จะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ลมบ้างพายุบ้าง ก็ขอขอบคุณมากครับ ทีนี้สายันก็ขอขอบคุณแม่ยกแม่ย่าแม่ป่าแดงไก่ที่มาจากหลายสถานที่กันเลยทีเดียว มาหาสายันวันนี้มาชมสายัน
มาจากไหนมั่ง
มาจากที่นู่นเลยครับ
อ่า
หนองมนชลบุรี
อ๋อ
ขอบคุณมากที่เอาข้าวหลามให้สายัน
เป็นไง
ตอนนี้สายันก็กินกระบอกไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่เหลือเก็บไปกินที่บ้าน
กินกระบอก
อ๋อ เป็นไงกระบอก
ก็ขมๆดีครับ สายันนั้นต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนเพลงทางด้านซ้ายที่มาขอเพลงกับสายันพอสายันมาถึงแล้วก็มาขอเพลงกันเลย
เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงยืนใจลอยคอยแฟน
เพลงเก่า
ครับทางด้านหลังรถปิกอัพเมื่อกี้นี้ก็มาขอเพลงไปแล้วสายันขอกราบขอบพระคุณมากครับ
นะ
ในผลงานเพลง
แก่คนชื่อเจี๊ยบ
เอานึกเพลงอยู่
ต้องนึกก่อนว่าพ่อขอไปตั้งแต่หัวค่ำแล้วสิ
ครับ ขอเยอะหลายคน
นะครับผมแล้วทางด้านนี้เลยข้างในศาลามาขอเพลงสายันไปแล้วก็มาขอเพลง
พี่เสื้อแดงบอกไว้
เสียงขุยเรียกนางนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ด้านหลังเวทีเมื่อกี้เลยทีเดียวก็มาขอเพลง
เพลงอะไร
สายันขายใจ
โอ้
ด้วยเวลาอันน้อยนิดตรงนี้ดึกดื่นมากแล้วไม่จะได้กลับไปนอนกัน สายันจัดทีเดียว4เพลงรวดเลยครับในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบจูดขุยสายันครับ พูดให้ดี
สี่เพลงด้วย
ฮะ ใครอะไรนะ อะไรนะครับ
ผมบอกในโบสถ์ขอเพลงด้วย
ในโบสถ์
แล้วจะขอเพลงอะไรอ่ะ
ขอคาราบาวขอคาราบาว บัวลอย
ลาตีสวัสดิ์ครับ
เรื่องเลย
ร้องสิเดี๋ยวก็โดน
ยืนตรงนี้เนี่ยลำโพงเสียงถึง เอาละครับ ฟังหนึ่งผลงานเพลงจากสายันวันนี้สายันร้องเพลงไม่ได้มากเพราะว่าไม่สาบาย
ไม่สบาย
สบาย ร้องไปก็ได้เดี๋ยวอายแทน
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ฟังเพลงกันก่อนเลยครับ10เพลงรวด ก่อนจะฟังเพลงแรกฟังเพลงสุดท้ายเลยครับ
และเพลงแรกล่ะ
จำไม่ได้ตายไปนานลืมเนื้อ สายันมาวันนี้ให้เกียรต
ไม่ฟื้นเหรอิ
น้องเต๋ามา วันเกิดเขา
อ๋อ ร้องเพลงอะไร
ฟังเลยครับเพลงตั้งชื่อสร้างเสียงกับสายันสัญญา ไก่จอ
เฮ้ย ไก่จ๋าเนี่ย
ไก่จ๋า ได้ยิน ไม่ว่าเสียงใคร
โอ้ยคุ้มเครือในคอ
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
เพราะมากเลย
เอกลักษณ์ของเจ้าสิงห์ให้แหบหน่อย
อยู่ข้าง
ร้องเหมือนมากเลยอ่ะ
ชายเจ้าน้ำตา
เหมือนมีเสลดในคอ
เป้าครับ เป้าครับโอ้ขออะไรเต้นหน่อยพี่
เสียงนี
โอ้พี่เป้า
้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแจ้งโอ้โห
ต
พี่ครับพรุ่งนี้เล่นไหนครับพรุ่งนี้เล่นไหนครับ
ตีกันเองมาก
วันหา
นี่ โอ้ลายเซ็นนี้เนี่ย
ไก่จ้า
พรุ่งนี้เล่นไหนครับพี่
ข้างบนเนี่ยข้างบน
ไก่ตัวลงมา
แล้วปลือเนี่ยปลือนี้
และจะไม่บางปะหันครับ
ข้างบนข้างบน
เอ้ยวันถัดไปอ่ะวันถัดไปครับ
19 ธันวาคม
เฮ้ยพี่ไปไหนอ่ะ พี่โอ้โหงอน
กลับไปเอาไม้ก่อน
ก็แฟนเขาชอบอ่ะ ทำไมขี้งอนอย่างสายันก็โอ้โห
ไก่ จ๋าขอเพียง
เล่นไหนนะพรุ่งนี้ เล่นไหน
พี่ขี้งอนจังอะร้องต่อพี่จะจบเพลงแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น จะจบไหมล่ะ
โอ้โห
สายันไม่แคร์หรอกนะสายันได้รางวัลเยอะแล้ว
สบายตัวแล้ววันนี้
ร้องต่อไปคงเสียไม่ได้ สายันขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ ไม่ไหว
ไม่ใส่ใกล้นะ
ไปละกูไม่อยู่แล้ว
ทำไมไปเร็วจัง
ไหน ในโบสถ์เมื่อกี้ไหน
เฮ้ย จะไปทำอะไรเขาอ่ะจะไปทำอะไร
อะ จะส่งหน้าเข้าโบสถ์
เออ
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้
เช้า
เออ
ไปไปก่อน
จะไปนอนรอเขาไง
พี่ไปหาที่นอนก่อนดีกว่าพี่
ไม่ไหวแล้วโว้ย ขอโอ้ยแม่งเออ
อ้าว เป็นอะไร
มดกัดไข่อ่ะ
ไปเกาข้างในสิ
เกาในนู่น
เฮ้ย ไปนี่ไปนั่งนี่
อาสนาย เคียงข้าง แม่สาวนางสาวน้อย สา
เฮ้ย
วนาง ต่างคอยที่รักเต็มร้อย ไม่นาน
มาเลย
เมื่อ